ยังเนี่ยฮะฮะกูไปยังเนี่ย กูไปยังเนี่ยฮะเงินกูสู้มาหัว
เฮ้ยหยุดหยุด เฮ้ยยังนี่
ห้วย กะเรียนไฮโลแล้ว
เลยร้อยยังนี่ เลยร้อยยังนี่
เรียนไฮโลงานศพครับ
งานศพผู้ใด
แม่ลูกกระบอกของผมนะครับ
งานศพบักท้องมันขาแม่มันหรือไหม
บักท้องข่าวเนี่ย
เออ
เว้ยต้องไปโรงพัก
มาจับมัน
แม่
ไป
ไอ้
จับมัน
ไปโรงพัก
ผมไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ฆ่าแม่ผม
บ่ได้ตั้งใจก็สร้างแม่ตายไปแล้ว ไปโรงพัก
แม่
มันจบแล้วตัวนี้แม่หมอลำนี่แม่
ไป
เดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยว
ฮะ ยังอีก
หมอลำเรื่องนี้มันจบแล้ว
จบแล้ววะ
มันจบแล้ว
เอา
คุณหมอลำมันจบแล้ว
เว้ย
เอา จบแล้วมาลอกข่อยให้หยังสนะโอ้ย
เอาแล้วไปยังนั่นแล้วไปยังนั่น
ให้อีหลีให้แม่นไผถนอนอยู่นั่นน่ะมันคือหัวหน้าท่านนี่
กันนะผูมันกันนะ ผูมันกันนะ
บ่เป็นแม่ข่อยบ้านนี่โดนบังกันนะ
คำบางดังคำบางดัง
โอ้ ข่อยหายใจอยู่
พ่อ
หัวหน้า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 โอ้ยโอ้
ไม่
โอ้ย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 
ย โอ้ย
หยังเดี๋ยวนี้แม่นอีหยังกระดอกกระเดียเธอนี่โอ้ยตาย
เจ้าข้าเฮ็ดหยังอยู่หมอลำมันจบด่วนแล้ว
เอาจบแล้วบ่หมอลำ
โอ้ย
เอาข่อยคือบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าวฮะนี่
เอาตัวสีแม่บ้านแม่นข้าเฮ็ดหยังอยู่วังหันน่ะ
โอ้ยเอารางวัลนำเจซะก่อนเตยสูกเนาะค่ะเนาะบัดเตยสูกอย่างเดียว
ให้ตั้งแต่ไม่มาน่ะเด้อบักท่องคือบ่ให้แน่บักท่องน่ะ
อันยาจับหลายเท่ามือก็ได้รอนละละ
จับมือก็ได้ดอกว่าบ่ได้เงินก็ได้
มันจบแล้วสมบัติแล้วข่อยคือบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าว
จบแล้วโอ้ยข้าเฮ็ดหยังอยู่ก็ให้ถามแน่
ป้า ข่อยนอนหลับ
โอ้ย หาเอ้ย
พี่น้องเอ้ย นี่ถ้าเรื่องกองเขาหน่อยค่ะแม่ สรุปเพียงย่อๆพ่อเป็นสังเขป คันอยากฮู้ว่าบักท่องขาแม่แล้ว มันสิได้ บวชให้แม่บอแม่ผู้ตายแล้ว
บวชให้บ่
สิได้ขึ้นสวรรค์บอ
ครับผม
คอยชมในชุดที่สองของแกรนด์มาสเตอร์กับทุยลูกไทยพงศกรอินเตอร์เทนเมนต์
ครับ
ซึ่งบังไฟทางยโสธรไปเลยเฮาบาดเนี่ย
ไอ้เฮาหน้าเวที
หาหมองลงสละแล้วเฮาบาดเนี่ยพี่น้องเอ้
อย่าเอาตัวอย่างบักท่องได้นะ
ย ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณหลายๆกันสุภูสุคนเนาะขอบคุณเอาเดี๋ยวเด้อขออนุญาตบาดข้ามซะก่อนเอาซึ่งบังไฟขออนุญาตเป็นยุพพรซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เชื่อ กราบขอบพระคุณหลายๆครับผมโอ้บ้านเดียวกันก็มาเสมอนี่ไหม อันนี้ของแท้นะจ๊ะ ใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงก่อน
บุญบังไฟบ้านคอยก็สวยดีมีลำชีไหลเรื่อยและก็ไหล ยโสธรประเพณีแห่ไฟ เคยได้ไปแล้วหรือยังเคยได้ไปกันแล้วหรือยัง เคยไปเบิ่งบ่อบังไฟแสนข้าวแสงแหนกับพ่อแดงนางไอ ประเพณีตำนานยาวไกล บุญบังไฟไปอยู่ที่ยโสธรน้องหาลงเป็นยอดท้าวพังคี บางคนนี้บางคนก็ตายก่อนนี่ตะเลิดไปอยู่ยโสธร เป็นคำกลอนโบราณนานมาเป็นคำกลอนโบราณนานมา เอาพี่น้องผู้ใดบ่เคยไปแห่บังไฟทางยโสธรบ่เคยไปเบิ่งจูดบังไฟทางยโสธรเอามามาเด้อสิพาพี่พาน้องไปเซิงบังไฟสละละโอ้โหโอเนี่ยโอ้โหโอ
เอามาเด้อมาเด้อ โอ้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 
บังไฟใหญ่ละเมืองยโสธ
บังไฟใหญ่ละเมืองยะโสธร
ร แน่ก็ขอลำตัดลำเผา
แม่แล้วก็ลำตัดลำเปล่าขอบคุณครับผม
กาละขึ้นสู่เมืองแมน พระยาแทนที่ใจสมเสริญ บังไฟมือนี่ก็ขึ้นคือกัน
บังไฟมือนี่ก็ขึ้นคือกัน
บังไฟพาละไฟสีไฟรอย
บังไฟพันบังไฟสีบังไฟลอย
ขึ้นบ่คอยตกลงน้ำสี
ขึ้นบ่คอยตกลงน้ำซี
มีลิกาตกลงน้ำแกง
หนีแล้วตกลงน้ำแกง
คนขาแยงต่ำคนขาดี
คนขาแยงต่ำคนขาดี
ตกลงสี ขาสีแกแด
เอามาเด้อเวลาเพิ่นเด้อบาทนี่
แววยินเสียงสำเนียงคนเสือ
แม่เฒ่าผู้ใดสนใจเสียเงินให้ลูกเคยยับเข้ามาเด้
มาเอิงนี่เพิ่นเสริงบังไฟ
อ ซ่า
สวยฉิบขาดที่บาตาบาดใจ นั่นลูกชายผู้ใด เบิ่งเพิ่นเสื่องบังไฟ ให้ข่อยแน่จักคนเอามาให้ข่อยแน่จักคนอมพุทโธเอานะโมเป็นข่าว
เอาขอบคุณครับ
ลูกขอกินเหล้าน้ำเจ้าแน่จักคนเขาเรามากหนูก็อยากมาโดนอยากเป็นคนถือไฟบังไฟ ลูกชายไผ่ละสมังงามมาโกใช่ไผ่ละสมังงามมาโกให้เมืองยโสเราก่อนขะอ่อนยโสเราก่อนขะอ่อนยโสธรเขาคุณเบิกบานฝนป่าสีหลังลงน้ำท่วมทงปลาใหญ่ลงลีน้ำท่วมทงปลาใหญ่ลงลีมันมวนอีหลียโสเอ่ยยโส เอ่ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากให้พี่น้องเวลานั้นผันจนมาเพิ่นว่าให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกันสุขูสุขคนเด้อไปทางสิ่งทางยาวสายฮอนฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยพี่น้องเจ้าออมหน่อย สายทางยโสธรอยู่ใส่ขอเสียงอีกทีหน่อย
เอาอีกทีครับอีกที
ยโสธรแมนเบิร์ด เป็นกำลังใจทางยโสธรน้ำกันแน่กันแล้วกันยุพาพรบั้งไฟแสนหรือว่ายุพาพรแสงเพชรบริษัทพงศกรอินเตอร์เทนเมนต์ แกรนด์มาสเตอร์โดยอาจารย์ทุยลูกไทยนำจัดสร้างสรรค์พี่น้องกันแล้วกันนะมันนี้เนาะ
ครับผมครับ
เอาสายอีกทีหน่อยนักดนตรีเล่น speed หน่อย
โอ้เข้าท่าเข้าท่า ครับผม เมื่อนี้นิรุตหน่อยเสียงทองและทีมงาน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ลมหนาวเริ่มพัดผ่าน อยู่อีสานละหนาวจนสั่นเทา หนาวหมอกหนาวลม ทุกข์ละทมละหัวใจไม่เบา หนุ่มสาวละหัวใจร้อนเรา ไม่เหมือนคนแก่คนเฒ่ายามเมื่อเศร้าละก่อไฟพิงกัน สุมพอห้างพอไม้ อยากอายละจนบอกกล้าพิงไฟ ลมหนาวเย็นหนักหนาหากมีพันยาพี่คงสุขสันต์ หนาวน้องก็คงหายสั่น ถึงเย็นน้องก็บ่ไหวหวั่น มีอายกันลมหนาวยามนอน หนาวลมกับหมอกบนมาพร้อมหอมหาน้องลาย สั้นก็บ่อุ่นหนาวหนาวเด้ละไผสิมาเป็นคู่หนาวหนาวเด้ละไผสิมาเป็นคู่น้องนี่อยู่ ผู้เดียวยังบ่มีนั่นละแม่นคู่สอนอ้อยนอนตุ่มผ้าห่มนวมนั่นนาคนงามนี่นา นั่นนาคนงามนี่นา ลมเหนือพัดมามันหนาวเดมันหนาวเด เฮาละมันคนบ้านป่าหนาวมาละหาผ้าห่มนวมผัวหนุ่มเมียสาวลมหนาวพัดมาคงหันตาย อายเอ้ยอายอย่าโลเล นอนหนาวคนเดียวโดเด มันบ่เท มันมีคู่นอนมันบ่เท เหมือนมีคู่ นอน ดาวลมกะหมอกฝนมาพร้อมคอมผานวมลายสั้นกะบ่อุ่นหนาวหนาวเด้ละไผสิมาเป็นคู่หนาวหนาวเด้ละไผสิมาเป็นคู่น้องนี่อยู่ ผู้เดียวยังบ่มีนั่นละแม่นคู่สอนโอ้ยนอนตุ่มผ้าห่มนวมนั่นนาคนงามนี่นา ละนาคนงามนี่นา ลมเหนือพัดมามันหนาวเดมันหนาวเด เฮาละมันคนบ้านป่าหนาวมาละหาผ้าห่มนวมผัวหนุ่มเมียสาวลมหนาวพัดมาคงหันตาย อายเอ้ยอายอย่าโลเล นอนหนาวคนเดียวโดเด มันบ่เท มันมีคู่นอน มันบ่เท เหมือนมีคู่ นอน
ฟ้าช่างบันดาลสวรรค์ช่างบันดล ชีวิตคนต้องดิ้นรนกันไป ไม่ว่าอะไรทุกคนต้องทำ จะตรากตรำอย่างไรก็ต้องสู้ หน้าอดสู้สู้งานกันหลายปี ชีวิตหมอลำสุนชอกช้ำเหลือเกิน เที่ยวหาเงินเลี้ยงตัวให้อยู่ได้ ไม่ว่าหญิงชายทุกคนมากมี ถ้างานดีก็พอมีใช้จ่าย ยังขาดคู่เคียงกาย ไม่มีใครก็อยากมอง โอ้หนุ่มหมอลำ บางวันอาจอ่านหัวใจ จะมีบ้างไหม สาวใดจะมา เป็นคู่เคียงครอง คิดสงสารนักร้อง มาอยู่ร่วมห้องใจคา ชีวิตคนเราอับเฉาก็จำทน ต้องดิ้นรนอดทนหวังเสเบย ทุกข์ยากไม่เคยคิดจะระอา เป็นหมอลำมีแต่ระกำน้อยหน้า บอกให้รู้ว่าอย่าได้เป็นเช่นหมอลำ โอ้หนุ่มหมอลำบางวันอาจอ่านหัวใจ จะมีบ้างไหม สาวใดจะมา เป็นคู่เคียงครอง คิดสงสารนักร้อง มาอยู่ร่วมห้องใจคา ชีวิตคนเราอับเฉาก็จำทน ต้องดิ้นรนอดทนหวังเสเบย ทุกข์ยากไม่เคยคิดจะระอา เป็นหมอลำมีแต่ระกำน้อยหน้า บอกให้รู้ว่าอย่าได้เป็นเช่นหมอลำ